ครับคุณหม่อนนะครับมื้อนี้อยู่กับผมนะเซลเอกนะครับมื้อนี้เดินทางมาส่งมอบที่บ้าน ละท่าย ตำบลละท่ายอำเภอกันทรมนะครับจังหวัดศรีสะเกษอยู่กับเจ้าของรถเนาะตัวนี้ คุณหม่อนนะครับปี018
ครับ
ไอคุณหม่อนเป็นจังไดคือได้เลือกใส่รถประมาณเนี่ย40แรงม้า40แรงม้าคือได้เลือกเป็นรุ่นนี้นะเขาเบิ่งมาหลายรุ่นบ่เริ่ม
ครับ กับเบิ้งอยู่ครับเบิ้งมาหลายรุ่นอยู่แต่ว่าอยากได้แค่นี้เพราะว่าค่อยได้รับจ้างปานใด
เดี๋ยวว่าเบิ่งมือสองมาก่อนนำ
ครับ
แม่นบ่
ครับ
มาตอนนี้ค่างวดมือสองกับมือแรก
มันก็สูสีกันครับ
ใกล้เคียงกันเนาะแล้วมือสองน่ะ
ครับมันใกล้เคียงกัน
ยังจ่ายรับรถได้ยินว่าได้จ่ายรับรถสูงกว่ารถใหม่อีกเนาะนะ
ครับ ครับ
ต่างกันบ่เยอะก็เลยเลือกเป็น 40 แรงม้าเนาะ
ครับเอาตัวใหม่เลย
นะครับมื้อนี้จริงๆอ่ะมาหาคุณหมอน่ะตั้งแต่วันที่3เนาะวันที่3มื้อนี้วันที่11นะใส่เวลาประมาณจังมื้อวะ
ครับ
อาทิตย์หนึ่งเนาะ
ครับประมาณอาทิตย์
จริงๆอ่ะ ฝนอาจจะพานเร็วกว่านี้นะแต่ติดอย่างไรเล็กๆหน่อยๆนะครับตอนเนี้ยกะบริการฟรีเนาะบริการฟรีบ่มี
ฟรีทุกอย่างครับ
ประเมินฟรีเนาะ
ครับ
นะครับฝากไว้เนี่ยนะครับ <laughs> ฝากใครสนใจเนาะนะครับ
ครับครับใครสนใจติดต่อเซลเอกได้ครับ ครับติดต่อเซลเอกได้ ดีบริการดีครับ สุดยอด
ขอบคุณหลายครับขอบคุณหลายครับขอบคุณหลายรับรวยเงินทองนะครับไอ้หมอนงานได้หลายนะครับ
ครับ ครับ ครับ
มือโอเคขอบคุณหลายครับขอบคุณหลายครับ
ครับ